นะ หนักจนเด็กต้องร้องไห้เพราะดีใจเกิน นะไม่ใช่ว่าไม่ได้อย่างที่บอก ดีใจจนหนักน้ำตาไหล ครั้งที่สองก็เลยให้เด็กๆคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์ผู้เป็น ที่ยากไร้ที่ลำบากได้หนึ่งคน นะว่าเป็น โครงการที่ให้ศาสนาสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอินเดียที่ยากไร้ก็เมืองกุสินาราที่ยากจนที่ลำบากที่ยากไร้ ถวายการต้อนรับ รองสมเด็จอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์ภายในพระมหาเจดีย์พุทธคยาคุณพระสุวิมลธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด ท่านพระครูนิโครธปุญญากรเจ้าอาวาสวัดไทยนิโครธารามนครกบิลพัสดุ์ประเทศเนปาล ท่านพระครูศรีพัฒนงามความดีของท่านในจากที่พร้อมเพรียงภายในพระมหาเจดีย์แห่งนี้ได้จุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย ด้านหน้ารูปของคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์ และจะได้ครบ100 วัน จากนั้นจะได้เรียนเชิญ เจ้าภาพจะได้จุดธูปเทียน ถวายข้าวมธุปายาสปฏิมา จากนั้นถวายเครื่องไทยธรรมวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรวดน้ำรับพรตามลำดับครับนี่ก็เป็นพิธี วาจาใจของเรา เพื่อระลึกนึกถึง องค์พระพุทธเมตตาที่เราพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังแผ่นดินให้ช่าง ผู้มีความชำนาญมา อิมินาสักกาอิมินาสักกาเรนะสังฆังอภิปูชยาอภิปุวาเทมิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งแห่งคุณงามความดีทั้งปวงสงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา
ถึงอย่างแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่รู้คุณและตอบแทนบุญคุณของท่าน ในขณะที่ท่านยังประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วตลอดกาลตามฐานะ บัดนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านได้อาราธนาคำ
ตัสสะภะคะวะโต นะโม ตัสสัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังเสลาวิปุลามา วิวาตันติปานิปฏิปัตยทัง ตัง ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอชวรังอติมาตภูตัง คิจากมสเนวสุทารุนันตังเมตตามุเสกวิตินาชิตวามุนินโท
ในวันนี้ ได้ สถิตเป็นทิพยวิมานโลกสวรรค์ ดีชนก ท่านคุณปราณีคุณรวิศราอินทรี คุณลลิตา จันทรวงศ์ไทย บิณฑ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ และอีกหนึ่งท่านเอกพันธ์ทั้งสองฝ่ายเชิญครับ เชิญท่านได้กลับมานั่ง
วัฏสังขารา ชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
สา ขอการถวายข้าวมธุปายาสมีกำลังมีบารมีมีบริวาร เป็นนักปราชญ์มีความคิดดีรูปของคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์ในขณะที่
ครับ
ของที่แม่ชอบนั่นน่ะนมโค
รับรู้ว่าเราเอา ข้าวมาให้แม่แล้ว ขอให้แม่ให้
บอกชื่อด้วย
แม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์
โอ้ยร้อนจีเลยเนาะ ทำจากอะไรครับผม
กลับมานั่งประจำที่ ในลำดับต่อไป จะได้กล่าวคำถวายมกตภัตตาหาร เพื่ออุทิศกัลปนาภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังภันริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยาพระสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อบำเพ็ญกุศล ครบ100 วัน เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ก็จะได้ อ่านรายนามท่านเจ้าภาพถวายเครื่องไตรยธรรมแด่พระสงฆ์นี้ทั้งอันดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ดร.มัทนาภวีสรคุณขอเรียนเชิญทั้ง10ท่านได้เข้าถวายจตุปัจจัยเครื่องไตรยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง10ยืนพร้อมกันเลยนะยืนพร้อมกันเลย ยืนรอพร้อมไว้ก่อนนะ ยืนไว้ก่อน พร้อมแล้วก็ยกขึ้นพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทา มิ
ก็ให้ทุกคน
จากนั้นเรียนเชิญทุกท่านได้กลับมา
สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังขิปะเมวะสมิจจตุโตปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
สัพพิโย วินัสตุมาเต ภเวติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายตรายโยสุขีติกายุโก จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏโน ทาคินาทินาจกตาอุลา ราปลัญจะภิก นมนุปทินังตุมเหหิปุญญาปสุตังอนาปกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตหน้าที่การงานที่ได้กล่าวแล้วว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณบอกว่า สถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่แห่งความนาเพื่อทำปรีคำในวันนั้นองค์พระโพธิสัตว์ สิทธัตถราชกุมารหลังจากที่เดินทางจากถ้ำดงกสริแล้วได้มาประทับนั่งอยู่ใต้ต้นอาชปรินิโครธมารับข้าวมัทุปายาตและได้ฉันภัตตาหารหรือว่าข้าวมัทุปายาตก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าภัตตาหารที่มีบุญมากมีอยู่สองคราวคือคราวหลังจากที่พระองค์ได้ ฉันแล้วได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในพิธีให้ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนะอยู่ก่อน อยู่ที่นี่ก่อนก่อนที่ เราจะได้ยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้ เรียนเชิญทุกท่านได้รับประทานอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ เมื่อเดินออกด้านหน้าพระมหาเจดีย์ ให้เลี้ยวขวามือเลี้ยวขวา ไปที่มีศาสนกิจ ซึ่งได้
เดี๋ยวบอกเข้ามาเลย
มอบหมายให้ท่านพระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์ได้
มาจากพระนครศรีธรรมราชนะครับ ประวัติเราจะเห็นทั้งไทยรัฐทั้งไรลงนะครับ ว่าอุบัติเหตุเรื่องรถไฟอุบัติเหตุหลายอย่างนะครับก็
โควิดด้วยกันโควิด 100% ใส่ซองด้วยนะคนละพัน
ก็จะเป็นอย่างพุทธคยาทำนี้เลย
โอ้เหมือนแบบ
คนละบาท ยอด
อ่า
คนละบาทได้ ไปพุทธคยาหรือว่าไปที่
ที่พระองค์ท่านทรงตรัสรู้ ใช่นะฮะ ก็จะรู้เลยว่านี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่อยู่ที่พุทธคยาที่อินเดีย ตรงนี้ก็คือที่ให้น้ำนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าจะรดน้ำไม่ใช่เราต้องแห่งนี้นะครับ ปกติแล้วพุทธคยาที่เราไปเนี่ยนั่งก็จะนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะครับ ถ้าใบโพตกมาแล้วใครเก็บได้เนี่ยถือว่ามีคนที่แบบ ทำสิ่งความสำเร็จได้อะไรได้นะครับ
อุ้ยยอด
ลีกเมื่อกี้
ให้มาให้มันกินนะเดี๋ยวมอบถวาย
คุณเพชรศักดิ์เขาเอามา ร่วมบุญนะครับกับ
วัดนี้ ก็น่าจะหลายร้อยไร่นะ
เชิญเลยนะครับที่
มาตั้งแต่เริ่มสร้างใหม่ๆนะ